สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับทดสอบเครื่องตัดพลาสมานะครับ cut สี่สิบอ่าตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับทำไปเยอะเลยนะครับลูกค้าเก็บเครื่องไว้นานมากทีนี้ทั้งคราบสนิมคราบฝุ่นต่างๆนะครับทำลายวงจรเสียหายเกือบหมดนะครับ MOSFET ช็อตไปก็หลายตัวอยู่รวมถึงเปลี่ยนบอร์ดไดด้วยนะครับบอร์ดล่างนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรียกได้ว่าทำทั้งเครื่องนะครับ renovate ใหม่ทั้งเครื่องเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมา ทดสอบตัดคร่าวๆให้ดูกันนะครับตัวนี้ใช้หัวเป็นของทางร้านนะครับเป็นหัวตัดที่จริงตัวเนี้ยมันใช้กับตู้หกสิบแอมป์นะครับแต่ก็มาทดลองกับตัวสี่สิบแอมป์ได้เหมือนกันแต่รอยแผลมันจะไม่ค่อยสวยหน่อยมันจะเป็นแผลใหญ่ตัดตัดไม่สวยแต่ก็ตัดได้นะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวจะคล้องกระแสให้ดูด้วย นะครับอ่าสี่สิบแอมป์เกือบเต็มนะครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยว อ่าโอเคเปิดตู้แล้วนะครับอ่าตัวนี้ไม่มีระบบอ่า Pilot Arc นะครับสำหรับตู้เชื่อมแต่ว่าที่จริงมันขึ้นอยู่กับหัวอะไรมันทำได้นะโอเคไม่เป็นไรนะ โอเคเดี๋ยวมาลองทดสอบตัดกันนะครับก็เทสงานส่งลูกค้าตัดไปหลายอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวทดสอบถ่ายคลิป มันอ่าจับไม่ถนัดนะอาจจะตัดอ่ายากๆหน่อยนะโอเค โอเค นี่ ตัวนี้เหล็กหนาประมาณน่าจะ สามถึงสี่ มิลได้นะครับก็ตัดได้สบายๆนะครับถ้ามือนิ่งๆก็ อาจะตัดได้สวยกว่านี้นะครับ นี่นะ นี่ นิ่งๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูค่ากระแสกันนะครับ ตั้งไว้สี่สิบแอมป์นะครับ อืมเห็นไหม ขึ้นมาสามสิบหกนะครับก็คือเกือบเต็มสเปคเลยนะครับเกือบสี่สิบแอมป์เต็มนะครับโอเคตัวนี้นะครับหากใครยังไม่รู้จักเนาะเครื่องตัดพลาสมาเนี่ยมันจะใช้ลมในการตัดนะครับไม่ได้ใช้แก๊สไม่ได้ใช้อะไรนะนะครับ นี่ ลมเข้าอย่างเดียวนะครับนี่ผ่านเกจอ่าเกจ regulator นะครับผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านหัวตัดออกเป็นเปลวพลาสมาสำหรับตัดเหล็กนะครับไม่ได้ใช้แก๊สนะเผื่อคนยังไม่รู้นะครับนู่นถังลมนะครับถังลมช่างก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะโอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับงานซ่อมเครื่องตัดพลาสมาตัวนี้นะครับนี่ cut สี่สิบนะครับไม่รู้ของยี่ห้ออะไร หายไปหมดแล้วอันนี้ มันยี่ห้อเครื่องหรือยี่ห้อเครื่องดื่มนะ ไม่แน่ใจนะครับโอเคก็ สั้นๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอางานซ่อมเครื่องตัดพลาสมามาให้ชมกันนะครับใครที่จะส่งเครื่องตัดพลาสมามาซ่อมเนี่ยถ้าเป็นตระกูล single phase ส่งมาซ่อมได้เลยนะครับสองร้อยยี่สิบอ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ single phase นะครับถ้าเป็นสามเฟสเนี่ยผมไม่ได้รับเพราะว่าที่บ้านไม่มีไฟสามเฟสในการทดสอบเครื่องนะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ